ชาวฉลูนะคะ เกิดพ.ศ. 2504 อายุ 63 ย่าง 64 ประตูงาน ประตูใจปิด ประตูงานปวดหัววุ่นวาย ถือว่าประตูปิดนะ ระวังสุขภาพปวดหัว เส้นยืดเส้นตึงนะคะนะหรือไปไหนไม่ค่อยได้ เดินไม่ถนัดหรือว่ายังไง ประตูเงินเปิดจ้ะ ประตูรักล่ะ ประตูรักก็มีความลับกันอะยังไง มีแฟนชาวบ้านมาชอบ หรือไปชอบแฟนชาวบ้าน หรือคนในครอบครัวหรือคุณกับแฟนมีความลับต่อกัน มีอะไรไม่บอกแฟนหรือเปล่า นะคะนะสุขภาพก่อนสุขภาพสัปดาห์นี้ปวดเส้นเอ็นเส้นยืดเส้นตึงอาการยังไม่ดีแบบ 100% แต่มีโอกาสที่จะดีขึ้น มีดวงที่คุณจะได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปหุบเขาข้ามคลองหนองบึงไปไหนก็แล้วแต่นะคะ ไปเถอะไปได้จะไปพักร้อนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะถ้าใครเจอปัญหามีเรื่องอึดอัดใจในช่วงสัปดาห์นี้บอกเลยว่าใจเย็นๆค่อยๆแก้ จะแก้ได้บางส่วน จะจัดการปัญหาได้บางส่วนไม่ดีที่สุดแบบ 100% แต่จะค่อยๆดีขึ้นกลางสัปดาห์เป็นจังหวะดีในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการทำงานเนาะช่วงปลายสัปดาห์อาจจะมีจังหวะรั่วไหล หรืออาจจะมีซิกแซกเรื่องเงินเรื่องทอง หรือมีความลับกับคนในครอบครัวหรือคนในที่ทำงานเนี่ยนะคะ ก็ต้อง ระวังให้ดีแล้วกันเพราะบางทีมันมีความลับอะเนาะมันจะหลุดมันจะเผลอมันจะมีปัญหาได้นะคะสัปดาห์นี้ระวังของหายระวังเงินหายระวังคนไม่น่าไว้วางใจถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือต้องไปไหนนะเก็บของมีค่าเอาไว้ให้ดีหน่อยโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์นะคะรวมๆพี่หวานมองว่าดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยคุณในเรื่องของปัญหาแต่คุณจะต้องใจเย็นๆด้วยเหมือนกันเนาะคนโสดนะคะโสดไปก่อน คนไม่โสด ก็ถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้หงุดหงิดหยุมหยิมเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องภาระหน้าที่นะคะหรือบางทีก็ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปก็จะทำให้เกิดปัญหาจ้ะนะคะมาต่อนะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2516 นะอายุ51ย่าง52ประตูงานเปิดประตูใจเปิดคิดถึงเรื่องของของขวัญจะเอาไปให้ใครเอาไปให้แฟนเอาไปให้เพื่อนเอาไปให้คนที่เราดีลงานทำงานด้วยมีดวงเดินทางหรือมีคนมาหาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยจ้ะประตูเงินเปิดจ้ะแต่เป็นประตูเปิดแห่งความโลภเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาสัปดาห์นี้นะฟันธงเลยว่าชาวปีฉลู2516เนี่ยคุณจะเดินทางนะหรือจะมีคนมาหานะพูดจากันเรื่องของผลประโยชน์ในทางลับๆอะไรบางอย่างแลกกันในเรื่องของผลประโยชน์ถ้ามีใครมาชวนไปลงทุนเวลาไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ยคุณต้องดูให้ดีนะมีโอกาสที่แก๊งกลุ่มก๊วนเนี่ย ไพ่เราเป็นไพ่ใบนี้ใช่ปะไพ่ซาตานเป็นไพ่ใบนี้นะใครจะรวมหัวมาหลอกมาต้มเราหรือเปล่าคุณต้องดูให้ดีเนาะมีโอกาสที่คุณจะเสียเงินเพราะอารมณ์เพราะความรู้สึกเพราะความอยากได้เพราะซาตานกำหนดให้เป็นเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรคิดให้ดีว่าจำเป็นหรือเปล่าใครชวนไปลงทุนอะไรคิดให้ดีด้วยว่ามันจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะคะมาต่อนะตำแหน่งประตูงานเงินประตูรักก็เปิดประตูเงินก็เปิดสัปดาห์นี้ นะเป็นจังหวะดีเรื่องการเงิน การงานรับทรัพย์ ถ้าไม่โลภเกินไปเนี่ยไม่มีปัญหา พูดคุยดีลงานเจรจางานมีโอกาสสำเร็จ ขอความช่วยเหลือใครเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสได้ แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าให้ใครยืมเงินหรืออย่าลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆนะจ๊ะตามสภาพไพ่ที่บอกไปเลยเนาะนะคะนะถ้าไม่ทำธุรกิจอะไรผิดกฎหมายถ้าไม่โลภเกินไปสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากสำหรับคุณ ระวังพวกแอปโทรศัพท์มือถือต่างๆด้วย นะคะความรักนะความรักสัปดาห์นี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะถ้าอยู่ไกลกันหรือนะคะอยู่กันมานานแล้วรักมันไม่หวานมันก็จะจืดชืดมันมีฟีลเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะหรือบางทีจำเป็นต้องอยู่เพราะหน้าที่หรือรักกันเพราะผลประโยชน์เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะเนิบๆนาบๆเรื่อยๆนะคะไม่ค่อยหวานเพราะคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์มากเกินไป คนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักเจอคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือดูดีเข้ามานะจ๊ะเอายังไงดีล่ะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่ support ไม่ดูแลหรือทำให้เดือดร้อนนะคะในดวงก็บอกเลยว่าคุณจะไม่ยุ่ง ถ้าจะมีทั้งทีก็ขอดีๆเลยดีกว่าเนาะอันนี้ดีจ้ะนะคะจะได้ไม่เดือดร้อนระวังแฟนชาวบ้านนะระวังคนเข้ามาหาคุณในเรื่องของผลประโยชน์ด้วย นะคะอ่ะมาต่อมีดวงได้เจอแฟนนะจ๊ะสัปดาห์นี้จะเจอแฟนหรือจะเจอกิ๊กว่ากันไปมาต่อนะคะพ.ศ. 2529อายุ39ย่าง40จ้ะประตูงานเป็นยังไงอุยตายแล้วตึกถล่มทะเลาะอะไรกับใครมาออกจากงานเพราะอารมณ์มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือได้ข่าวไม่ค่อยดีหงุดหงิดปูดปาร์ตเนี่ย13 14 15เนี่ยดวงไม่ดีนะคะอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะจ๊ะนะประตูเงินเป็นยังไงประตูเงินโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือไพ่บุญไพ่แบบนี้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าจะช่วยเหลือนะเหมือนจะมีเรื่องร้ายๆก่อนแล้วมาเจอเรื่องดีๆแต่ถ้าจะให้ดีเรื่องร้ายๆอย่าเกิดเลยดีกว่านะคะสุขภาพสัปดาห์นี้ดูแลตัวเองให้มากนะบางคนความดันขึ้น นะคะอ่ะประตูรักประตูมันเปิดแต่มันเป็นแบบเปิดไปพบแพทย์เปิดไปพบหมอ <laughs> อารมณ์นี้นะข้อที่1นะคะระวังทะเลาะกับแฟนทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องคนในครอบครัวแต่บางทีคนในครอบครัวก็อาจจะป่วยไม่สบายหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของคดีความหรือปัญหาเข้ามาเยอะจนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดปวดหัวเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคนโสดทั้งหลายหนุ่มๆสาวๆคุณจะเจอคนในเครื่องแบบ นะคะอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้เขาก็บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาอย่ารีบร้อนในเรื่องของความรักนะเพราะว่าบางทีเวลารักใครชอบใครมันแบบใจมันเต้นมันพร้อมไปมันพร้อมลุยดูให้ดีก่อนเนาะต้องรักตัวเองให้มากนะคะอ่ะข้อที่1ระวังใบสั่ง ระวังอุบัติเหตุระวังทะเลาะกับชาวบ้านระวังมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่เรายุ่งเกี่ยวเจอในช่วงสัปดาห์นี้โดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักนะคะเนาะกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ไม่ถึงกับแย่ ต้นสัปดาห์นี้แหละ13 14 15ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเนาะจะใช้จะจ่ายอะไรช่วงนี้คิดให้ดีจะทะเลาะอะไรกับใครก็คิดให้ดีด้วยเดี๋ยวจบไม่สวย <laughs> นะคะแต่ถามว่ามีคนช่วยไหมมีคนช่วยนะจ๊ะตัวเองคุณถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น หัวหน้าเนี่ยบางทีก็จะต้องบ่นจุกจิกเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารค่ะก็ปวดหัวนิดนึงแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องช่วงนี้คุณจะโดนจิกตามทำให้รู้สึกเหนื่อยและอึดอัดนะคะเพราะฉะนั้นทำงานอย่างรอบคอบเนาะมาต่อนะคะนะ1 2มาต่อที่คุณที่ฉลูพศ2540อายุ27ย่าง28นะคะ ประตูใจเปิด ไพ่แบบนี้หนุ่มๆสาวๆเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะดีมีความสุข13 14 15เนี่ยหลายคนไปเที่ยวพักผ่อนไปทะเลไปภูเขา เนอะได้เจอของดีได้ของที่ถูกใจ happy นะ ประตูเงินล่ะประตูเงินมีจุดรั่วไหลถามว่าแย่ไหมก็ยังไม่ถึงกับแย่ที่สุดแต่ตึงมือนะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะเพราะอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพหรือเหตุให้ต้องจ่ายถามว่าจ่ายได้ไหมขอใบสุดท้ายสิประตูรักก็ถือว่าเปิดนะสัปดาห์นี้ข้อที่1นะคะเวลาไพ่ใบนี้กับใบนี้มารวมกันนะสัปดาห์นี้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงานคุณมีปัญหาเรื่องเงินคุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือจะมีคนเมตตาแต่คุณจะรู้สึกขัดใจไม่ได้ดั่งใจเพราะจะมี feel ที่รู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือเจอผู้หญิงคนนึงมาขัดแข้งขัดขาหรือทำให้รู้สึก ไม่ happy บางทีถ้าเราคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้นะตำแหน่งแฟนได้ไพ่แบบนี้ น้อยอกน้อยใจแฟนเจ้าชู้ไหมถ้าแฟนเจ้าชู้หน่วยหายใจนิดนึงถ้าคุณเจ้าชู้บางทีคุณก็มีนอกมีใน บอกใครไม่ได้เหมือนบรรยากาศที่บ้านมันแอบมาคุมาคุนิดนึงนะคะ ต่างคนต่างอยู่บางคนก็อาจจะงอนๆกับคนในครอบครัวนะสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นปลายสัปดาห์ ไม่ได้ดั่งใจแต่ถามว่าดีไหมดีมีคนช่วยคนค้าขายสัปดาห์นี้ต้องขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนาะเพราะว่าหลายๆคนช่วงนี้ยอดขายมัน drop บางคน drop แล้วบางคนต้องระวังช่วงกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์สัปดาห์นี้แหละนะคะพี่หวานทาย14จนถึง20นะเพราะฉะนั้นกลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์ไปลองคำนวณกันนิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาไพ่แบบนี้เนาะถามว่ามีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์มีจ้ะมีไหมมีจ้ะช่วยได้ไหมช่วยได้จ้ะมากน้อยตามกำลังของเขานะคะอ่ะไพ่ใครจะไปถือศีลวิปัสสนาสวดมนต์ไหว้พระดีหนุ่มๆเด่นไพ่สองใบนี้จะบอกเลยถ้าคุณเป็นหนุ่มชาวฉลูช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมคุณจะเจอสาวในฝันคุณจะเจอคนที่ถูกใจแบบคลิกกันแรงนะคะส่วนสาวๆอย่ารีบเพราะมีโอกาสที่คุณจะเจอคนเจ้าชู้ประดูดินหรือรักแทรกรักซ้อนหรือรักที่ไม่ชัดเจน ดูให้ดีก่อนเนาะ นะคะอย่ารีบร้อนมาต่อจ้ะ สุขภาพสัปดาห์นี้มองว่ากลางสัปดาห์ไปแล้วระวังจะป่วย มีดวงต้องไปหาหมอไปหาพยาบาลแต่หลายๆคนก็กำลังจะทำสวยทำศัลยกรรม คำว่าศัลยกรรมบางคนก็ไปลงนะก็ได้ทำให้ตัวเองดูดีดูหล่อดูสวยขึ้นแหละในช่วงสัปดาห์นี้นะคะนะไปทำอะไรที่ไหนเล่าให้กันฟังซินะคะมาต่อจ้ะนะคะบางคนก็ไปลงนะหน้าทองเนาะบางคนช่วงนี้ก็หาคาถามาเสกเสริมดวงให้กับตัวเองช่วงนี้ถ้าคุณท่องคาถาที่เกี่ยวกับพวกเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาอะไรอย่างเงี้ยจะเสริมดวงมากเป็นพิเศษนะจ๊ะเนาะดวงเสน่ห์มันขึ้นอย่าใช้ผิดทางอย่าใช้ผิดคนนะเอามาต่อนะคะ1 2 3 4มาต่อที่วัวฉลู2552อายุ15ย่าง16และ2492อายุ75ย่าง76อ่ะกินอะไรก็อร่อยค่ะยังไงคะกินตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย ไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟนก็มีคนเอาของมาให้กินหรือนั่งอูฉุมีความสุขนะคะนะระวังน้ำหนักขึ้น เนาะประตูเงินก็เปิดจ้ะเงินคล่องดีมีจังหวะเดินทางหรืออาจจะมีคนมาหาอยู่เฉยๆก็มีความสุขอยู่เฉยๆก็ มีคนเอาของมาให้ นะคะประตูรักเราเป็นยังไงแต่ประตูรักสัปดาห์นี้ต้องระวังสักนิดนึงถ้าคนที่บ้านไม่ทะเลาะกันคุณต้องระวังจะเจอปัญหานะคะ ไพ่ขัดแย้งขึ้นในอนาคตบางทีไพ่แบบนี้หมายถึงคดีความด้วยตกตำแหน่งครอบครัวคนรักและใบสุดท้ายนะคะมันจะบอกแบบนี้สัปดาห์นี้ระวังทะเลาะคนในครอบครัวทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับคนที่เราใกล้ชิดสนิทกันโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์คือวันที่18 19 20 3วันนี้ระวังให้มากเนาะ ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดี นะคะเด็กๆที่ทำงานค้าขายช่วยคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ทำงานลุยเลยทำเลยนะหรือจะติดต่อดีลงานคุยเรื่อง present งานกับเพื่อนฝูง work จ้ะปลายสัปดาห์ระวังทะเลาะกันนะคะไพ่คดีความมาด้วยเนาะเด็กๆอายุขนาดนี้อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดีกับเรื่องไม่ถูกต้องหรือบางคนก็คนที่บ้านทะเลาะกัน นะคะทะเลาะกันเรื่องหยุมเรื่องหยิมเนาะ ถ้าไปสอบ เด็กๆถ้าไปสอบข้อเขียนที่ทำผ่านฉลุยนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนตั้งใจสอบตั้งใจเลย นะจ๊ะหลายๆคนกำลังจะเตรียมตัวไปสอบ พาร์ทชั้นใช่ไหมจะขึ้นม.1 ตั้งใจจ้ะอย่าทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่กฎระเบียบอาจจะเยอะนิดนึงในช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อายุเยอะแล้วดูแลสุขภาพของตัวเองทำตามแพทย์สั่งให้ดีอย่างเคร่งครัดไม่งั้นจะโดนคนที่บ้านบ่นนะคะอ่ะมาต่อเนาะสีเสริมดวงของคุณในช่วงสัปดาห์นี้พี่หวานก็ชอบไพ่ใบนี้นะไพ่ซาตานกับไพ่เทมเพลตถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเนาะถามว่ามีลุ้นโชคไหมก็มีเหมือนกันให้ซื้อขำๆนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้ถ้าเสริมเสน่ห์ให้ใส่สีดำสีเข้มๆดำน้ำตาลเทานะคะหรือสีฟ้าน้ำเงินได้การทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ทำอะไรก็ได้ทำบุญแบบไม่หวังผลทำแล้วไม่คาดหวังทำแล้วไม่เสียดายจะมากจะน้อยได้บุญมากเป็นพิเศษได้บุญกับตัวเอง 100% ด้วยโดยเฉพาะใครที่ไปทำบุญแล้วจะแบ่งบุญให้ผีโดยเฉพาะจะแบ่งบุญให้กับ ญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วหรือทำบุญถวายสังฆทานบางทีทำให้คนอื่นเราได้นะ เราได้เต็มๆแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยแหละเขาบอกว่าอย่าทำแล้วแบบคาดหวังนะคะทำแล้วอย่าเสียดายทำบุญอะไรก็ได้ที่ไม่เสียดายนะคะนะเลขของคุณ เลขอะไรดี นะคะ นะคะ11สงสัยจะมีเลขเบิ้ลเลขตองไหม1124จ้ะติด7ไปด้วย